รีบแทงนะครับรีบแทงนะครับคุณดูรีบแทงนะครับผม
ถูกต้องครับฮกซุนวันนี้อยู่ในชุดสีขาวคุณผู้ชมฮะ
รีบแทงกันนะครับ
และโฮปเหมือนจะอยู่ในชุดสีน้ำเงินหรือเปล่าเมื่อกี้
ปิดไว้นะปิดไว้นะ
หรือว่าสีดำมองไม่ทันเหมือนกันเมื่อกี้ฮะ
ใช่หรือเปล่า
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวก็รู้ครับคุณผู้ชมครับสีน้ำเงินและสีดำครับคุณผู้ชมครับแล้วเกมนับถอยหลัง1วินาทีครับก่อนจะได้เกมแข่งขันครับผมยังไม่มีการกด
อ่ะ
ทางทรัพยากรหรือว่ากดทาง item อะไรนะครับผมทางฝั่งของฮกซุนครับตอนนี้โฮปก็ยังไม่ได้กดออกมาเหมือนกันครับเหมือนจดจดจ้องจ้องกันอยู่คุณผู้ชมฮะและยังไงครับเหมือนโฮปจะอยู่ในสีของสีกรมนะคุณผู้ชมฮะตรงนี้และยังไงมีการกดแล้วคุณผู้ชมฮะสำหรับฝั่งของฮกซุนครับมีการกดทางโซลิเปอร์ครับผมและโดนทางเวนอมบรายมาคุณผู้ชมฮะและมีการกดทางโอเมก้าเอดีครับแล้วโซแทร็กครับโดนกดมาครับโดนบายนะครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็โดนทาง
สีกรม
ซิลเบรกครับตรงนี้เป็นทางการกด
เฮ้ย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 โฮปชุบอีกดิโฮป
skill ต้องบอกว่าไม่ได้กด skill ครับกดทางอุปกรณ์ที่ใช้ในการเพิ่มเลือดแล้วมันจะเพิ่มไม่เต็มครับคุณผู้ชมฮะแล้วบีมแอสเรียอยู่ไปแล้วลั่นจับไป2หัวคุณผู้ชมฮะและยังไงต่อตรงนี้เหมือน
เฮ้ยโฮป เฮ้ยไม่เอางี้ดิ เออสวยโฮป ชุบอีก ชุบอีก
feed ของทางฝั่งโฮปจะขึ้นนำอย่างต่อเนื่องครับสกอร์ผู้เล่นก็ยังอยู่ใกล้เคียงครับ 14-15ครับน้องว่าวตอนนี้
สวยบีเอ็มตีอีก เฮ้ยเฮ้ย
ครับผม
เฮ้ย
ยังไงครับโยชิมาตรงกลางนี่มากลางวงไฟแบบนี้โอ้เราเรียบร้อยครับโดนเซตเดลนี่เก็บไปแอนิเมชันไปสวยๆครับแล้วไงเพื่อนพยายามจะชุบเพื่อนต่อเนี่ยฮะดึงเพื่อนไว้เหลือเกินผลักดอกยังไงครับตู่ตีแทรกมาเรียบร้อยครับผม
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยทำไมคนน้อยกว่าวะ
โฮปครับร่วงไปอีกหนึ่งครับตอนนี้ทำให้ทางด้านของสกอร์เนี่ยยังสูสีอยู่ 12-12 ครับแต่ว่าฮกซุนเนี่ยคนเยอะกว่าไปถึง3คนเลยครับ
ต้องดูครับน้องว่าวครับว่าโฮปจะชุบขึ้นไหมครับ
โอ้โห
มันทำเหี้ยอะไรของมันวะโฮป
คุณผู้ชมฮะตอนนี้เพราะว่า ตัวผู้เล่นทางฝั่งโฮปนี่ลดลงไปเหลือ10คนแล้วคุณิผู้ชมฮะถ้ายังเล่นอยู่อย่างนี้ตอนนี้ขึ้นกลับมา 12-11นะครับต้องบอกว่าสกอร์สูสีครับ
ชุบไปด ชุบอีก โอ้ยโง่เอ้ยมึงไหวเปล่าวะ
19-16ครับตอนนี้ฮะ ตอนนี้เริ่มทิ้งห่างนะไป21-16แล้วคุณผู้ชมฮะตรงนี้พยายามโดดทิ้งไปก่อนครับทางฝั่งของทางฮกซุนครับขอไปครับทางฝั่งของโฮปครับและปั๊มบัคมาตรงนี้มีการถีบแคนเซิลนีเมไปก่อนมีโอเมก้าดีบอกมันเกิดไวเหลือเกินครับน้องว่าวฮะโฮปบอกวิ่งไล่
โอ้ โอ้ กูเสียเงินนะเนี่ย ชุบอีกดิชุบอีกดิ ชุบอีกดิ ชุบอีกดิ ชุบอีกดิ
อืม
ชุบเพื่อนก่อนยังกลับมาได้
ชุบอีกดิ
ยังกลับมาได้เพื่อนกลับมาได้ตรงนี้ยังกลับมาได้ครับตรงนี้พยายามไล่ชูเพื่อนอย่างต่อเนื่องนี้ไม้ยังเล่นอยู่ครับผมตรงนี้โยเช
ชุบอีก เอ อสวย
โอ้โห
สวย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 กลับมาได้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 
เรียบร้อยครับโยชิครับผมจับเข้าให้ครับ
ครับ
ยังไงครับตรงกลางไฟใน27ต่อ 23 28 ต่อ 24 ครับห่าง 4คิว
สวย กลับมาได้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 อย่างนี้กลับมาได้อย่างนี้กลับมาได้
ครับ
เท่านั้นเองซึ่งตอนนี้คนที่ยังยืนรอดอยู่เนี่ย9ต่อ11คือไม่ห่าง
สวย
อุ้ย
มากนะแต่ฮกซุนนี่ดูอาจจะเสียเปรียบนิดหน่อยครับผู้ชมโยชิยังไงตีดึงทีป้า
สวย
ต้องบอกว่า
ตีอีก
แล้ว
ฟีดนำก็จริงครับว่าวแต่ว่าตัวผู้เล่นครับตอนนี้กลายเป็นโฮปที่ทำได้ดีกว่าและพลิกกลับขึ้นมาแล้ว
ตีอีก ตีอีกดิโอ้อีโก้ ตีอีกดิ
โอ้ย
ตรงนี้หัวตั้งอย่างนี้โอ้ตายไหมฮะคุณผู้ชมฮะ
โอ้ไอ โห
ยังอยู่
ทนพิษบาดแผลไม่ไหวนะตรงนี้ก็โดน
มันโง่หรือมันโง่วะให้เฮียปิกเล่นไม้เนี่ย กูว่าละทำไมทีมแม่งแบบว่าไม่ค่อยได้คิว
พี่คิงออฟกาแล็กซี่คุณผู้ชมมาแล้วไงครับโอ้โหฟีดของโยชิขึ้นรัวๆต้องมาดูแล้วว่า
สภาพ ให้เฮียปิกเล่นไม้
MVP ในเกมแรกจะตกเป็นทางฝั่งของใครครับใน
กูจะรั่ว
map แรกต้องบอกเลยนะครับว่า
เหมือนเล่นไม้สี่คนอะ
โฮปเหมือนจะลั่นแล้วสกอร์กลับพลิกขึ้นนำมาแล้ว 33-31 ครับผมแล้วทางฝั่งผู้เล่นของโฮปมีอยู่ 17ผู้เล่นครับว้าว
เหมือนเล่นไม้แบบว่าไม้หายไปหนึ่งอะ มึงดูมันตีว่ะ ดูเด
17ฮะตอนนี้แล้วยังไงครับพิกคิงตรงนี้ดักยกขึ้นมาได้ไหมวิ่งพยายามชุบเพื่อนทางฝั่งฮกซุนครับตรงนี้ฮะแล้วมาชุบตรงนี้มีสไลด์หรือเปล่าครับ
ดูแม่งตีว่ะ ตีไม่เอาคีอะ ดูเด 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 เฮ้ย
ปาดขมโอ
โอ้โห
เออเก่งว่ะเก่งว่ะ
้ยมุมนี้มุมสู
เก่งว่ะเก่งว่ะเก่งว่ะ
ดมุมนี้มุมสูดครับน้องว่าวโอ้โห
แน่นอนจริงๆครับตอนนี้นี่สกอร์ไปแล้ว39-33ครับผมแล้วคนโฮปนี่เหลือเป็น2เท่าตัวเลยนะครับผม5-13ครับผู้ชมครับ6-0เหลือเพียง 6ชีวิตเท่านั้นเองยังไงครับเล่น
ชุบไปดิชุบไปดิ
ครับ
ก็ต้องเล่นเอาคนมันจะเล่นมันก็ต้องเล่นนะครับผู้ชมครับบีมก็พยายามจะมาวัด
ชุบไปดิ
1-1 ตรงนี้ตัดมาต้นกล้วยซ้ำได้ไหมแล้ว
โอ้ โอ
ดัก้มา พบต้นกล้วย้มา
โอ ท่าเยอะชิบ
ต้น
ต้น
หาย
กล้วยยังไง
กล้วยยังไงโอ้โหแล้วเพื่อนตายแล้วหนึ่ง
เออเว้ย ออกทุกท่ายกเว้นคลาสสิก
ดึงได้ไหมเล่นก่อนหาคนดึงทีหลัง
เล่นก่อนเล่นก่อนแต่คนมันเยอะตรงนี้ครับโฮปบอกว่าเล่นเลยเพื่อนตรงนี้คนเยอะกว่า
เฮ้ย เออ
โอ้โห
แล้วปาดมาตรงนี้ก็เรียบร้อยแล้วน้องว่าวฮะ
ครับ
41-35ครับทางฝั่งผู้เล่นของทางฝั่งโฮปมีอยู่18ท่านเลยครับผู้ชม
ผมมองว่าทางด้านของโฮปนี่เขาเล่นได้แล้วก็เขารีไวด้วยนะ
จะหลุด
เนี่ยครับแต่ว่าของฮกซุนเนี่ยตอนนี้ก็คือไม่รู้นะว่าตอนนี้
ถูกต้องครับ
player เนี่ยหมดไปแล้วหรือเปล่าก็เลยทางด้านของฮกซุนเนี่ยตอนนี้ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยคุณผู้ชมรับชมอยู่ก็คือ
สวย อย่างนี้หวานดิอย่างนี้หวานดิ
ก็เลยใส่สุดไปเลย นะครับผมเนี่ยฮะเห็นไหมก็โชว์ลวดไม้ลายมือเลยงานนี้
โอ้โหแล้ว ถูกต้องครับแล้วเมื่อกี้บีมแอดเรียวครับเมื่อกี้พลิกมาครับเสียท่าครับตรงนี้โอ้โหใครครับตรงนี้ฮะคนอะไรครับเนี่ยค
นะครับ โอ้โห ก็นี่แหละที่ผมอ่านผิดนี่แหละครับ
มเขี้ยวครับคมเขี้ยวปะครับโอ้โห
ชื่ออะไรคมเขี้ยวหรือเปล่า
คมเขี้ยว
ผมเคี่ยวคือใครวะ
กระจับทองหรือเปล่าครับตรงนี้โอ้โหอ่านผิดต้องขออภัยนะคุณผู้ชมฮะชื่ออ่านยากยากครับคุณผู้ชมตรงนี้ฮะ โอ้โหแต่ว่ามันหมดแรงที่จะสู้แล้วคุณผู้ชมฮะต้องบอก 48-41 ครับไม่ขาดครับตรงนี้ฮะต้องบอกเลยว่าเล่นกันสูสีจะจัดระหว่างโฮปแล้วก็ฮกซุนคุณผู้ชมแต่แมตช์แรกหรือว่าราวแรกสำหรับแมตช์แรกน่าจะตกเป็นทางฝั่งของ
สวย
โฮ
โฮ
ปโอ้
เอาแล้ว
โหเก็บมาก่อนครับผมหนึ่งราวครับคุณผู้ชมสำหรับทางโฮปจาก
มา ต้องครับ
Summer City ครับคุณผู้ชมฮะตรงนี้
โอ้โหที่พี่โกบอกมานี่โฮปนี่ของจริงว่ะพี่
ของจริงครับของจริงครับ
ประมาทไม่ได้แล้วสิแบบนี้ฮกซุน นะครับผม
ครับผม
สวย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 มาละหนึ่งมาละหนึ่งมาละหนึ่ง
โฮปนี่แปลว่ากำชัยมาแล้วครึ่งหนึ่งนี่ครับผมนะใน win แรกนะครับผมเดี๋ยวเราลองดู round two ครับผู้ชมครับของ map ที่1ครับผมว่าโฮปจะสามารถเอาชัยชนะไปได้ก่อนไหมคือถ้าเขาเนี่ยเอาชัยชนะไปได้นี่เท่ากับว่าเขาถือมาแล้วแต้มนิดๆนะครับผม
ถูกต้องครับต้องบอกวันนี้ไม่กลับมาแข่งวันนี้ไม่กลับบ้านมือเปล่าครับผู้หญิงครับน้องว่าวฮะ
อ้าวยังไงหรือจะแบ่งกันคนละแต้มครับสำหรับแมปแรก
ยังไงครับคุณผู้ชมฮะรอรับชมครับผมและตรงนี้ยังฝั่งของฮกซุนครับยังอยู่ที่คมเขี้ยวครับตรงนี้ฮะคมเขี้ยวหน้าเขี้ยวเลยครับตรงนี้โอ้โหโดนเปิดมาดีโมเมชั่นก่อนหรือเปล่าครับตรงนี้เต่าแอตเรียวครับกลายเป็นโดนเปิดฟีดไปก่อนคุณผู้ชมฮะแล้วเทกันไป1-1
ครับ โอ้โห
1-1 2-2 3-2ยังเป็นฝั่งโฮปที่ขึ้นนำอย่างต่อเนื่องครับ4-4แล้วแล้วไงฮกซุนจะ reset เพื่อนเข้ามาได้แต่ฝั่งโฮปยังมีมากกว่าอยู่ฮะผู้เล่นยังมากกว่าอยู่ตรงนี้ไม้ระเบิดวงไหมระเบิดไหมหรือไหมโอ้ชอบหรือคนจีนหรือเปล่าอย่างนี้งานคนจีนต้องมานะว้าวและโดนปิด
อืมอืมอืม อืม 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 อืม
ยังไง
ตรงนี้ไม่แตกยังไงตียังไม่
อืม
โอ้ย
แตกอยู่โยชิเข้ามา trade ให้และเรียบร้อยครับกลายเป็นโยชิครับที่ทำได้ดีกว่าในวงไฟเมื่อกี้ครับน้องว่าวฮะ
เออ
เนี่ยครับผมแต่อย่าเพิ่งประมาทไปครับพี่โกเพราะว่าตอนนี้คนของฮกซุนนี่ก็คือมีเยอะกว่าโฮปอยู่1คนคนเท่ากันแล้วตอนนี้
ครับ
kill feed ก็ยังไม่ห่างกัน
ถูกต้องฮะ
9-11 ครับฮกซุนยังไงบีมเอสเดียว ดักยกมาโอ้เรียบร้อยครับเก็บไปหนึ่งครับสำหรับด้านของบีมได้ไหมโอ้แล้วเก็บได้อีกหนึ่งครับ
โอ้โหแล้วมาต่อเลยครับโอ้ยแล้วมาต่อโอ้ยต้นกล้วยครับว่าว
โอ้โหไหลไปอีกหนึ่ง โอ้โห
เฮ้ย ต้นกล้วยครับว่าวฮะเมื่อกี้ไม้ไหลๆครับต้นกล้วยบอกครับตรงนี้โอ้โหเก็บ1 เก็บ 2 แล้วทำให้ฟีดของฝั่งของโฮปนี่เอาละกลายมาสูสี19-18ครับไม่รู้ว่าโฮปไปแพ้ตรงไหนฮะฮกซุนฮะต้องบอก
อืม เฮ้ยไอ้เหี้ย ไข่แม่งเข้าดีออกดีวะ
ครับ
ผู้เล่นทางฝั่งโฮปมันเหลือ 12คนทำไม่
อืม
reset ไม่ชุบขึ้นมานะครับผม
เฮ้ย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 
บอกเลยว่ายากนะคุณผู้ชมฮะ
เฮ้ย เฮ้ย
ยังไงครับโอเมก้าไอดียังมีทางฝั่งของทางฮกซุนที่โดนสถานะหลายอย่างครับโดนิทาง
เฮ้ย ชุบด
บัตซิลครับผมโดนทางบายครับโดนนาโนดาเมจมาด้วยครับคุณผู้ชมฮะแต่กดอะดรีนาลีนมามีทางโซลิเปอร์และโอเมก้าเอดีนะครับในการ
เฮ้ย ชุบอีกดิโอ้ไอ้ควายแม่งตายอย่างโง่
ช่วยให้ buff ตรงเนี้ยมันแทบจะไม่ต่างกันมากครับคุณผู้ชมฮะตรงนี้
โอ้ไอ้นี่ก็อีโมไม่เป็นโอ้มึงไหวเปล่าวะ
ครับผมผู้ชมครับยังไงครับตอนนี้นี่อะดรีนาลีนยังมีนะครับผมชุบเพื่อนเร็วก็ยังมีอยู่นะครับผู้ชมครับต้องมาดูว่าทางด้านขิ
ชุบด
ครับ
องโฮปเนี่ยจะสามารถรีเพื่อนกลับมาได้ไหมเพราะว่าฮกซุนเนี่ยโอ้โหเต็มสล็อตครับผู้ชม19
โอ้
โอ้โหเต็มจริงๆครับคุณผู้ชมฮะ
คนครับ ตายเพียงคนเดียวเท่านั้นเอง
โอ
ตรงนี้ต้องมาดูเขาว่าฮกซุนใครซุนไม่แน่ใจครับเหมือนจะเป็นโฮปซุนนะไม่ใช่ฮกซุนนะตอนนี้ครับคุณผู้ชมโ
้ โอ้
โฮปซุนนะ
อ้โหแล้วสกอร์ขึ้นทิ้งห่างไปแล้วก็30 กว่าแล้วคุณผู้ชม36-22คุณผู้ชมฮะ
อะไรวะ อืม
รอถีบดีๆอนิโมเมชันเอาตอนนี้อนิโมเมชันไม่ได้ครับเอาแล้วยังไงครับเอาแล้วจุยตรงนี้ฮะโอ้โหแล้วเกิดการชุบเกิดขึ้นครับทางฝั่งโฮปยังเหลืออยู่ผู้เล่นอยู่ประมาณ8คนครับแต่ทางฝั่งของทางฮกซุน19คนเลยครับน้องว่าวฮะ
เอายังไงมุมร้อย อุ้ยพี่โกผมว่าไอเสาเนี่ยผมว่าคนเขาซ้อมมาดีแน่เลยอะเนี่ยมาเพื่อรีเลยตรงนี้เนี่ย
ครับ แน่นอนครับอาจ ถูกต้องครับมีเขาเรียกอาจจะมีให้เห็นครับว่าขึ้นเสานี้มันร้อยครับ
มุมเทพ ก็เชื่อว่าไม่น่าจะได้กดง่ายๆครับกว่าจะขึ้นไปตรงนั้น นะครับ60ครับผู้ชมครับตอนนี้ครับ20-4ชีวิตครับผมคิวนำ43-22ครับ
ครับ
โอ้ยังไงโอ้เรียบร้อยครับโมจิเอสเรียลครับผมไปล็อกเล็งแบบนี้ก็เข้าทางไม้พอดีครับ เหลือเพียง4คนสุดท้ายเท่านั้นเองแล้วยังไงบูทยาวมายังไงครับวอนก้าตีมาโอ้โหตอนนี้นี่ skill นี่ไม่เหลือแล้วครับผู้ชมครับเหลือแต่ เกราะกับเลือดครับผมเพียวๆครับตอนนี้
ครับ
โอ้ยยัดแบบนี้มันจะไม่อยู่นานเอาละเราเรียบร้อยครับผมผู้ชมครับ
ไม้ไม่ออกไอ้เหี้ยนี่ไม้ไม่ออกโอ้โอ้
โอ้โหทนพิบาดแผลไม่ไหวครับน้องว่าวครับอย่างที่บอกครับ
โอ้ ถูกต้อง
ว่าตอนนี้มันโหดซะเหลือเกินครับฮกซุนตอนนี้ครับมันแบบเข้มข้นเข้มมากครับนี่ครับโหบอกว่าวงเพื่อนนี่ดิโมเมชั่นครับสูดไหลไปแล้วคุณผู้ชมฮะตอนนี้1คนสุดท้ายทางฝั่งโอโฮปครับและถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดคุณผู้ชมฮะ แมตช์แรกนะครับตรงนี้มีแมเรียคนเดียวแล้วเมื่อกี้สไลด์มาโดนดักสไลด์ปาดมาแล้วชัยชนะตกเป็นทางฝั่งของ
เรียบร้อย 6
ฮกซุ
0เอาแล้วไง
น แบ่งกันไปคนละแต้มครับปิดไม่ลงคนมีแผลครับน้องว่าวฮะอย่างที่บอกครับคุณผู้ชมครับว่าในเกมแรกนี่ต้องบอกว่าเรามีการแข่งทั้งสองแมตช์เนาะว่าวเนาะ
ปิดไม่ลง ท่านไงครับ ครับผม
ในแบบแรกนี่ก็
ก็เป็นทางด้านของ
เสมอไปก่อนนะตรงนี้ฮะ
อืม
ก็เป็นทางด้านของเบนครับ MVP ครับผม14 kill death 6 revive 0ครับส่วนทางด้านของโฮปก็เป็นโยชิครับ12 kill death 4ครับผมผู้ชม
โอ้โหแล้วมาแล้วครับคุณผู้ชมฮะในเกมที่2นี่ทางฝั่งโฮปกดกันไวเลยครับคุณผู้ชมฮะฮกซุนก็กดกันไวฮะถ้าไม่เป็นการเสียเวลาแมป2ก็คงจะมาเลยไม่ช้าคุณผู้ชมฮะ
มันไม่ได้แล้วฮะ
โอ้โห
ชั่วโมงนี้เลือดมันร้อนแล้วครับผม
อย่าห้ามพี่น้องนะ
คือ พูดไปฟังหัวมันแข็งเหมือนค้อนนั่นไง
นั่นไง
พี่โกยังไงวินนี้ใครจะเป็นคนตัดสินในแมปนี้ครับ
ครับ ตูสีอาจจะมีการแบ่งแต้มแต่ถ้าถามว่าใจ
ยังไง ผมว่ามีสิทธิ์ชนะ 2-0
คิดว่าเราคิดว่าฮกซุนเลยใช่ไหมโมเมนตัมกลับมาแล้ว
ถูกต้องผมคิดว่ารอบแรกฮกซุนยังสตาร์ทแบบหากุญแจอยู่ก็คือยังงมๆอยู่แต่ทีเนี้ยฮกซุนเนี่ยเริ่มมาละเครื่องมันร้อนละมันอุ่นละนะฮะเชื่อว่าฮกซุนจะสามารถเก็บ2แต้มได้ผมคิดว่าแบบนั้น นะ
ไม่ต้องรอดูครับ
<laughs> ว่าแต่โฮปของพี่โกเนี่ยยังไง
ต้องรอดูครับว่าโฮปนี่น้องบีมจะแก้แผนยังไงหรือเปล่าครับบีมแอสเรียวครับตรงนี้ฮะโอ้โหแล้วไงตรงนี้ครับผมแบนเป็นทาง
ฮะ
อะไรภูเคิร์ฟได้ไหมเมื่อกี้
รีเจเนซิส ปูเคิร์ดกับไอเบรกครับรอบนี้ก็แบนรีเจเนซิสมิราเคิลดีไวกันหมดแล้วก็
ถูกต้องครับผม ครับ
อีกอันหนึ่งน่าจะเป็นนาโนนะถ้าผมดูไม่ผิด ครับ
ดูไม่ทันเหมือนกันครับบางทีมันไวมากว่าวนะบางทีใช่ครับ
โอ้
ไวมากนะครับผมก็เบื้องต้นครับก็คือจะ
มันเล่นอะไรของมันวะ
ทั้งสองทีมครับผมจะไม่สามารถเพิ่มเลือดได้นะครับผมแล้วก็จะไม่มีอาวุธ damage แรงนะครับผมก็จะมีแต่ debuff อย่างเดียวก็คือทำให้ damage มันเบาลงนั่นเองนะครับผม
โอ้ต้องบอกว่าเข้มข้นจริงๆคุณผู้ชมฮะสำหรับทาง โฮปและฮกซุนนะตัวเฮดเหมือนกันถ้าต้องดูว่าเฮดไหน
เฮสของจริง
จะลั่นกับกันเฮดไหนของจริงครับคุณผู้ชมฮะแล้วมาแล้วครับในเกมที่2หรือว่าในแมปที่2คุณผู้ชมฮะแมปที่2เกมแรกคุณผู้ชมรับชมได้เลยคุณผู้ชมฮะมาครับผมมีการกดทางเวนอมบายจากทางฝั่งของโฮปครับทางฝั่งฮกซุนแก้มาในการกดทางโซลิเปอร์เหมือนกันครับตรงนี้ก็โอ้โหแจกจ่าย skill โดนดาโน damage ครับกดทางโซล็อกไปคุณผู้ชมฮะแล้วรีเจเนซิสก็กดเหมือนกันขึ้นมาแล้วยังไงต่อตรงนี้ฮะโดนทางบายเหมือนจะมองไม่ค่อยเห็นครับ feed แรกตกไปทางฝั่งของโอ้โหขึ้นมา
อืมอืม อืม
รัวๆแล้วครับตรงนี้ดูไม่ออกเลยครับว่าวฮะตรงนี้
ครับ มันเยอะมันเยอะ
มันเบลอ
<laughs> เอ้าพี่โกผมอุตส่าห์บอกมันเยอะ
ครับมันเบลอเหลือเกินนะตรงนี้ฮะแต่ไม่เป็นไรครับยังดูได้อยู่แต่เหมือนเป็นโฮปนะว่าวนะโฮปมานะตรงนี้ครับยังไงครับโฮปซุนโฮปขึ้นหลัก
อืม อืม
อุ้ยเซ
2หน่วยก่อนแล้วตรงนี้ยังไงโซซัสโซเซมายังไม่ตายคุณผู้ชมฮะและไงต่อต้นกล้วยตรงนี้ได้ลั่นไหมต้นไหนจะลั่นกว่ากันแล้วมาแล้วเมื่อกี้เหมือนเป็นวองก้าหรือเปล่าครับประเทศได้ตรงนี้ฮะแล้วไม้บัมมานี้เอิร์ธครับผมเหมือนจะออกทิกใหม่มานี้ออกพลาดนิดนึงครับเสียงเล่นอยู่แข่งรับมาตรงนี้ทิกใหม่เล่นมาแอดเรียวตรงนี้ยังไง
สวย สวย เฮ้ยแล้วทำไมมันเบลอร์อย่างวะ ชุบอีกดิชุบอีกดิ ชุบอีก ชุบอีกโอ้ ทำไมแม่งตีเบ็ดเลยวะ ชุบอีกดิ
เตะศพ
ครับเอิร์ธทิกใหม่1
เออติดเล่นเออ
อุ้ย
2 1 2 3ตัวเด้ง 3 4ตัวเซยังไงแล้วพลิกมาตรงนี้โอ้โหตีหัวไม่แตกไม่เป็นไรมีอีกทียัง
มึงเสียคงตายอ่ะย่านเนี้ย เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ
แข็งมาก
มีอีกชิ้นแตกไหมทีนี้ทวียังมี 2ชิ้นแล้วทำไมตอนนี้ไม่มี2ชีวิตโอ้โห
โอ้ยควาย
ยังไงก็ยังไม่ตายครับว่าวครับโอ้โ
อีโก้ไม่ยอมทุบ
แข็งไปไหนอ่ะ
หหลับ
<laughs> จนได้
แข็งปักครับ
อ่ะเอาตบไปเล่นอีกเออเว้ย
เมื่อกี้มาได้ไงเมื่อกี้โฟจัดเลยครับบอกว่าทิวลี่ทวินยังมี2ชิ้นแล้วทำไมเรายังไม่มี2ชีวิตได้ไงว่าไงโ
เฮ้ย
นั่นไงเห็นไหมมาไว
อ้โห มาจัดเลยเมื่อกี้โอ้โหมาไวอะเมื่อกี้ฮะ
เออ ปิดดิปิดดิปิดตัวชุบดิ
มาครับกลางไฟครับผมคุณผู้ชมครับ18-28ครับโฮปยังนำอยู่ครับผมผู้ชม
ปิดตัวชุบ
ไม่รู้แล้วตอนนี้ครับ
ครับ
ปิดด
ยังไงก็ 60นี่เครื่องดับไปแล้วหรือเปล่าพักไปแมปเดียวนี่เครื่องดับเลยเหรอเนี่ย
ิ ปิดตัวชุบดิโอ้
10 ชีวิตครับ
โอ้โห
ย
20-35ครับ60
ตีอีก
ต้องดูครับ
โดนนำอยู่15 คิวครับ
ต้องดูครับว่าโฮปจะแก้สถานการณ์แก้เกมยังไงครับไอ้ขออภัยฮกซุนนะจะแก้เกมยังไงครับผม
เฮ้ย เฮ้ย
โฮปนำอยู่ตอนนี้นะครับผมพยายามไล่ปิดตัวชุบตรงนี้เห็นไหมครับถ้าเขาเกิดมาเนี่ยเขาเกิดเป็นแผงคุณผู้ชมฮะแล้วตีลงมาบีมตรงนี้โอ้โหไม้ระเบิดวงครับไม่มีใครตายเลยครับว้าวตีมาเมื่อกี้ 3คนนะเกิดหมดแล้วคุณผู้ชม
โอ้ไม้แม่งไม่ลั่นเลยว่ะโฮปเนี่ย เออไอ้บีมตีดิ ไอ้บีม ไอ้บีมตีอีก โอ้โหไอ้เหี้ย ตีไม่ตายเลยว่ะ
โอ้โห แล้ววองก้าครับตรงนี้วองก้าเอสเรียวครับหาไม้หามุมลงแล้ววองก้าเทตรงนี้มาได้ไปก่อน
โอ้โหแล้วได้ด้วย
ตีอีกดิ
1หัวแล้วตรงกลางได้ไปอีก1หัวครับเทไปแล้ว2 คุณผู้ชมฮะตรงกลางโอ้โหต้องบอกฮกตัวนี้ไล่ชุบเพื่อนอย่างเดียวคุณผู้ชมแล้วไงชุบเพื่อนขึ้นมาบอกเพื่อนได้เล่นผมก็ได้เล่นแล้วไงครับผมเคี่ยวตรงนี้มาออกไม้ท่าอย่างนี้มาโอ้ยโดนปาดไปก่อนโยชิตรงนี้คุณผู้ชมฮะแล้วลำอย่างต่อเนื่องวองก้าพยายามจะมาดึงทางโยชิอยู่ครับผมยังไงโดดไปโดดมานี้หาชุบตรงนี้มุมไม่ลอยนะครับผมเหมือนจะมีทางโอเมก้าเอดีอยู่ในเรื่องที่จะซ้ายตรงนี้ครับแล้ววิ่งหนีเลยครับคมเขี้ยวครับผม
เฮ้ยนัวนัวเฮ้ย ชุบเพื่อนก่อน ชุบเพื่อนอีก เออไม้สองคนเออเว้ยตายหนึ่งอีก ชุบดิชุบดิ เออเออวิ่งวนเออเว้ย เอ อ
ครับผม
เหมือนจะวิ่งกลับไปเอาศพตรงนี้เพื่อนหรือเปล่าแล้วเพื่อนรอเทตรงนี้เอาแล้วเทตนี้ไม่ค่อยสวยคุณผู้ชมฮะแล้วไปหรือเปล่ายังไม่หลับคุณผู้ชมแล้วไปแล้วครับพลิกโอ้โห
ใจเย็นใจเย็นมีดไม่ต้องเล่นเยอะดิมีดอ่ะเอ้ย เฮ้ยโอ้ไอ้เหี้ยปิ๊กอย่างฟรี
แล้วไงวองก้ามาตีตรงนี้มีทางพอชครับพอชมาช่วยจับยังไงฮะพอชกับวองก้าแล้วเป็นวองก้าครับที่เททางคมเขี้ยวไปได้คุณผู้ชมฮะ
ตีดิ ยัดไปเลย เออสวย เฮ้ยบ้านแตกปะเนี่ยเฮ้ย
ต้องบอกเลยว่าดุเดือดมากนะครับผมสำหรับทางของโฮปครับก็คือไล่ตีเอาแล้วปิดชัวร์ด้วยครับแล้วยังไงตรงนี้กำลังชุบอยู่ครับเบนจลาทิศเอ้ยขออภัยฮะเป็นฮกซุนครับเกิดไหมแบบนี้
เฮ้ย เฮ้ยบ้านจะแตกนะ เฮ้ยเออสวยบีม ไอ้บีมเอาอีกไอ้บีม ไอ้บีมเอาอีก
โอ้โหแล้วโดนยัดแบบนี้เอายังเกิดอยู่ครับผู้ชมครับตอนนี้ skill นี่หมดแล้วครับผม
ไอ้บีมมึงตีดิ สวย
เป็น basic
เหลือแต่
โอ้แม่งตาย
standard แล้วครับตอนนี้ฮะ
ต้องบอกว่า skill หรือว่า item มันหมดแล้วครับเหลือแต่ skill อย่างเดียวคือ skill play แล้วครับคุณผู้ชมฮะตรงนี้ฮะ
โอ้ โดนไม้หรือโดนไม้หรืออย่าโดนไม้หรืออย่าโดนไม้เออ
แล้วไงครับ skill play ตรงนี้ครับระหว่างโยชิครับรอ
ตี
trade ให้เพื่อนอยู่ตี
เออ
โอ้โห
มานี่ก็เรียบร้อยครับหัวขมำดินครับคุณผู้ชมฮะตอนนี้ตัวผู้เล่นทางฝั่งโฮปเหลือ17แล้วทางฝั่งของฮกซุนเหลือเพียงแค่
อีกเกมอีกเกม อีกแมตช์หนึ่งอีกแมตช์หนึ่งอีกแมตช์หนึ่ง
1 ผู้เล่นเท่านั้นครับคุณผู้ชมฮะ
อีกแมตช์หนึ่งอีกแมตช์หนึ่งไอ้เหี้ยแค่อีกแมตช์เดียวแค่อีกแมตช์เดียว
เอาแล้วครับผมผู้ชม แล้วเรียบร้อยครับเป็นทางด้านของราวที่หนึ่งครับเป็นใครไม่ได้เลยนั่นก็คือทีม
โฮ โอ้โห
เอาแล้วไง
เอาไปก่อนครับผมในต้องมารู้ว่าเหมือนตอนแรกโฮปก็ ในแบบแรกราวแรกโฮปก็ได้ก่อนต้องมาดูฮกซุนจะโดนนวดโดนตีไปก่อนแล้วจะเครื่องติดหรือเปล่าต้องมารับชมนะครับน้องว่าวฮะ
ครับ ถ้าฮกซุนไม่อยากให้โฮปชนะฮกซุนต้องเสมอนะในต้องชนะในราวนี้นะถึงจะได้เสมอคนละหนึ่งแต้ม
ถูกต้องครับผมแต่ถ้าแมตช์นี้แต่ถ้าบอกว่าราวนี้โฮปได้อีกโฮป3แต้มแน่นอนครับวันนี้กลับบ้าน
นะแต่ถ้าเกิดว่าโฮป ชนะอีก โอ้โห
ต้องบอกว่าเอา 3แต้ม
มันนิดเดียวนะพี่นะ
เอา3แต้มกลับซัมเมอร์พูดอย่างนี้ฮะน้องว่าววันนี้ครับ
นิดเดียว ครับ นิดเดียวเลยฮะคืออยู่ที่ตัวเขาเป็นคนกำหนดเลยว่า
นิดเดียวครับ
เขาเนี่ยจะเอา3แต้มหรือเขาเนี่ยจะเอาแค่แต้มเดียวแล้วแบ่งกันนะครับผมตัดสินใจที่ไฟนี้ครับ
ถูกต้องครับผม
มาครับคุณผู้ชมครับกดไปทางด้านของ Regeneration ก่อนนะครับผมเปิดมามีทั้ง ทางด้านของโฮปครับผมเหลือเพียงนิดเดียวฮะต่อหายไป 3คนครับผู้ชม
เออ สวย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 เอาศพออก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 
ครับโอ้โหบอกเลยว่า
ว่ายังไงฮะ
ทุบอีก
เดือดมากๆคุณผู้ชมฮะตรงนี้แล้วไงต่อครับทางฝั่งโฮปยังสกอร์ยังขึ้นินำอย่างต่อเนื่องและสกอร์ผู้เล่นของทางฝั่งโฮปเหมือนจะน้อยกว่าทางฝั่งฮกซุนครับแต่เป็น kill feed ที่ยังมากกว่าแล้วฮกซุนพยายาม
ทุบเพื่อนอีกโอบ โอบมึงทุบด ทุบ ทุบ โอ้โห ชิบหายละ
reset เพื่อนขึ้นมาได้ไวครับพอสมควรนะผู้ชมฮะและยังไงครับตรงนี้ครับโฮปต้องพยายามวิ่งหาเพื่อนแล้วนะฮะตอนนี้ผู้เล่นทางฝั่งโฮปน้อยกว่าแต่ kill นี่ต้องบอกว่าไม้กลางไฟยังลั่นกว่าอยู่คุณผู้ชมฮะแล้วโซนะโซเซมาเซโนแอดเลียวคุณผู้ชมฮะโอ้โห
อย่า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 สวย อีโมยอีโมย
อุ้ย
แล้วปาดหยองสยองขวัญมาตรงนี้ยังไงพลิกใหม่พลิกมาตรงนี้เซโนบอกจับ1-1 ได้อยู่ผม 1-1ได้หมดพี่แล้วบูชิงมาตรงนี้โอ้โหแล้วปล่อยเมื่อกี้อะไรไม่แน่ใจครับเหมือนจะไล่จับ 1-2 หรือเปล่าครับแถบตรงนี้ฮะสำหรับทางแอสเลียวหรือว่าเซหรือว่าทาง
อีโมย เฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะ ตีอีกดิตีอีกดิสวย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 ครบกันมา18 ครบกันมา18 16 16เออ 16 แล้ว ตีอีก ตีอีก เฮ้ย หมายแม่งหลับเปล่าวะ
โฮปเองครับผู้ชมฮะโอ้โห
เอาละครับผมพี่โกแล้วฮกซุนครับดีกลับขึ้นมาแล้วครับเป็น17ครับผมต่อ14 เมื่อสักครู่นี้ถึง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ครับ
19เลยครับตายเพียงคนเดียวเท่านั้นเองสำหรับฮกซุนยังไงเมื่อกี้ดู
เฮ้ย
แต่เกิดขึ้นมา
เหมือนจะได้นำเขาแล้วโดนกลับขึ้นมาแล้วก็นำเขาอีกรอบหนึ่ง
เจ็บแต่
สตีฟ
โอ้โหต้องบอกแต่เกิดขึ้นมาแต่สกอร์ทางฝั่งของฮกซุนก็
เตะแล้วนี่
เอาเพื่อนดิเอาเพื่อนดิเอาเพื่อนดิรีเพื่อนดิ
ไล่เบียดมาติดคุณผู้ชมฮะทางฝั่งโฮปก็พยายามชุบครับแต่ตัวผู้เล่นโฮปไม่เคยมากกว่าฮกซุนเลยครับว่าวฮะ
รีเพื่อนดิ
ครับ
ตั้งแต่เปิดเกม2มาแต่มีแต่ feed ที่มากกว่าครับไม่แน่ใจว่า
รีเพื่อนปล่อยไม้เล่นเลยรีเพื่อนปล่อยไม้เล่นเลยโอ้ไอ้โง่มึงตีเพื่อน
ชุบกันขึ้นไหมฮะหรือว่าเล่นอย่างเดียวตรงนี้คุณผู้ชมฮะและยังไงวองก้าหวดมาทั้งเพื่อนหวดทั้งเข่าครับตัวชุบก็ต้องชุบตัวเล่นก็ต้องเล่นคุณผู้ชมฮะและไม้ยังคง
เฮ้ย ตี ตีอีก
on fire อย่างต่อเนื่องสำหรับทางวองก้าครับตรงนี้ปาดมาก่อนตรงนี้โดนทิกใหม่
ตีอีกดิ ตีอีกดิ ตีอีกเออสวยตี
ทิกมาตรง
โอ้โหเรียบร้อย
อีกตีอีก
นี้ทิกแท็กโตมาแล้วตีหัวเพื่อนมันนี้ฮะ
เลย
ตีอีกตีอีก
สกอร์สูสีนะครับโฮปตอนนี้เหลือที่กี่คนนะคุณผู้ชมฮะ
ตีอีกเออสวยตีอีก
สกอร์ 30เท่าครับทางฝั่งทีมของโฮปเหลือเพียงแค่10เท่านั้นครับคุณผู้ชม
ตีอีกเออสวยตีอีก ตีอีกดิ
ครับ
10-14แล้ว
โอ้
โอ้
หัวตั้งมาอย่างนี้เรียบร้อยวองก้าครั้บตรงนี้จุดเปลี่ยนแน่นอนครับคุณผู้ชมยังไงครับตรงนี้มีการบูทไล่มาหาไม้อยู่ครับตอนนี้โฮปอยู่ไหนกันหมดแล้วคุณผู้ชมฮะเหมือนจะโดนกักศพกันแล้วหรือเปล่าแล้วโฮปซุนขึ้นมาเป็น19แล้วน้องว่าวครับ
โหแม่งไม่ถีบโอ ชิบหายแล้วกู
เอาแล
ขึ้น้มาแล้วแล้วสกอร์นำกลับขึ้นมาแล้วโฮปจะทำยังไงครับจะ
ว
หืม
ทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม
ติ
ทำได้หรือเปล่า
วตึงตึงตึง
อ้าว ผมครับมาครับผู้ชมยังไง60บอกไม่ให้แน่ๆ3แต้มนี้เอาจะให้กันไปก็ขอคนละ1แต้มครับผู้ชมครับ
ชิบหายแล้ว
ไม่มีหมูไม่มีหมูไม่มีจ่าจังหวะนี้ครับ60ครับกลับขึ้นมาได้คนนำไปถึง2เท่าตัวครับ16-8ครับผู้ชมครับคิวก็นำด้วยฮะ60 นี่ไล่ตีแล้วตอนนี้
ครับ ต้องบอกว่า ใช่ครับต้องบอกว่าโฮปก็พยายามไล่ชุบเพื่อนอยู่คุณผู้ชมฮะแต่ทางฝั่งฮกซุนนี่ก็บอกเลยว่ามันเยอะเหลือเกินคุณผู้ชมฮะตรงนี้แต่ต้องบอก
ยังไงฮะ
kill feed ไม่ห่างกันมากครับแต่ด้วยสกอร์ด้วยตัวผู้เล่นนี่ต้องถามว่า
คนเยอะกว่านะ
ผู้เล่นโฮปอยู่ตรงไหนหมดครับผมตรงนี้ฮะ
โอ้แล้วผ้าแม่งเป็นอะไรวะ
ใช่ครับเนี่ยโฮปเหลือ11คนครับแต่ฮกซุนนี่คือล่อไปแล้ว19นี่เท่ากับเขาตายไปแค่คนเดียวนะผู้ชม
โอ้
แต่ตอนนี้เหมือนจะวัดที่ TQP แล้วครับว่าครับว่าตอนนี้เหมือนจะเรื่องระยะเวลาของ item จะหมดแล้วตรงนี้แล้วไงฮะถ้ามีไหวร่วมมั่วครับไม่มีไม้รอ trade บอกเลยไม่ใช่เรื่องดีคุณผู้ชมฮะตรงนี้แล้วเอายังไงครับ
โอ้โหนี่ไง
จริงหรือเปล่าวะ
ก็ต้องไล่ทยอยชุดเพื่อนไปเรื่อยคุณผู้ชมฮะตรงนี้อ๋อโฮปวิ่งมาหาเพื่อนครับที่โดนกักศพครับว่าวฮะวิ่งมาแล้วโฮปครับผมเพราะสกอร์ไม่ขาดครับจะชุบเพื่อนเกิดบอกเลยว่าได้เสียวคุณผู้ชม
จริงหรือเปล่าขอร้อง ขอร้อง ขอร้อง
ยังไงอ่ะนี่ครับ60ก็กลับมาเหยียบบ้านครับทางด้านของโฮปนี่ก็มาเอาเพื่อนเหมือนกันครับทิ้งทุกอย่างเอาเพื่อนก่อนแล้วเอาไหวไหมเมื่อสักครู่มี10ตอนนี้เหลือ4ยังไงแล้วเหลือ3 60เต็มสล็อต49
โอ้เหยียดแม่
ต่อ 37
โอ้โหไอ้เหี้ย ควยแก๊งยังกากเดี๋ยวกูกระทืบต่อแล้ว โอ้ยไอ้เหี้ย มันซ้อมมันจริงหรือเปล่าวะ